งาม จนหนาไข่พี่น้องเอ้ย ถือ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้มายามหนูนำกัน ครับอีตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยกำลังงามๆไปพี่น้องไปยามหนูยาม เหี่ยวน้ำกัน สิหมานบ่ยามมื้อเช้า อากาศก็หนาวแล้วพี่น้องอากาศเริ่มหนาวแล้ว ก็พอเย็นปานใด แต่ว่าก็เริ่มหนาวเพิ่งเข้าฤดูหนาวแล้วพี่น้อง น้องแดดก็มีจัดพี่น้องบ่มีหยัง โอ้ยไปใส่บัดนอนหนูนี่เนาะ หลังที่สองพี่น้อง ใส่อยู่ข้างป่าเขาเนี่ย เป็นจังได โอ้มีคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีจีดีคือเก่าบ่มีหยังเกิดขึ้น ไป พี่น้องไป เขาก็ล่มพี่น้องล่มหลาย ล่มมือสองมือเขาล่มปลามันปูสาดไว้พี่น้องเอ้ย ตรงนี้นะ อันนี้เขามะลิหรอครับพระเจ้ามะลิ ไปพี่น้องน้ำอีกเข้า ไปเบิ่งข้างหน้ามันเป็นยังไงฮะฮะ ยังไงพี่น้องฮะฮะ เอาแม่นเอาแต่ว่าพี่น้องเอาแม่นเอาแต่ว่า เอา เอาละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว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  นี่นี่นี่ดูนี่ ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อง ก็จิตตัวน้อยแต่พี่น้องเอ้ยเข้าคนเช้าเนี่ยละ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมจัดการกันนะครับพี่น้องเด้อ มันพันเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง ขึ้นมาแล้ว พอตัวเท้าๆนี่แหละพี่น้องมาท่านนี่ไงเพิ่นใดความงาม นี่ครับ ความงาม จนหนาไข่พี่น้องเอ้ย ถือใกล้ขึ้นหนูเรื่องบ่จัก ถือใกล้ย่ามาขึ้นพุ่นละจนหนาไข่ล่ะ อ่ะพี่น้องเนี่ยอยู่โดนหลายทรมานมัน เขาจับเพิ่นได้เขาก็ต้องเข้าจัดการ เดี๋ยวผมจัดการกันเลยพี่น้องนะ เดี๋ยวไปหาเบิ้งข้างหน้ามันสิมาอีกว่า เมื่อนี้ถือว่าหมานะครับแต้มแรก ถือว่าหมาแล้ว อ่ะพี่น้องอยู่ข้างหน้าอีก สองสามหลัง ข้างขามันพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังครับ ไงตัวเดียวเนาะ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอา ไหนเราพี่น้องเอ้ย มือนี่คือหมานแถวเอามือนี่ นี่พี่น้องตัวที่สอง แต่ว่าหันมันใหญ่เป็นไรพี่น้องพ่อเท้าเท้านี่ นี่ล่ะไม่ดีอยู่ทางไหนล่ะ ฮะ นี่พี่น้อง พ่อเท้าเท้านี่ล่ะพี่น้องมันใหญ่เป็นไรครับ ทำลูกมันนี่แหละพ่อลูกทำ สี่เดือนห้าเดือนนี่แหละพี่น้อง พ่อเท้าเท้าพ่อก็นั่งมั่นพี่น้อง เอาเดี๋ยวผม ออกจากงานแล้วดีจัดการครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง รุ่นเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นี่เลยครับ ไม่ใหญ่วันไหน ทำหนูหนุ่นเท่าๆนี่นะครับหนาไข่อมทุ่มก็พี่น้องเอ้ยก็ดีถือจากหัวคำหมดแล้วคือครับ หนูตัวนี้ เอา เป็นไห่มากมือนี่กับหมานะครับ สองแต้มนะ สองแต้มหมานะพี่น้อง เมื่อท่านนี่พ่อแม่มันแต่ว่าอะไรจะลูกมัน ลูกมันก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่า ไปกินก็ได้ กินได้คือเก่า เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมจัดการกันเลยครับเด้ออย่าทอดน้ำมันเพิ่นโดน ของหาอยู่หากินก็ได้ เดี๋ยวผมไปจัดการมันเพิ่นก่อนให้เพิ่นต่อทรมานก่อน อ่ะพี่น้อง ตะเวนเริ่มขึ้นนะพี่น้องสวยแล้วล่ะ เริ่มสวยแล้ว ตะเวนขึ้นก็นั่งงามพี่น้อง เมื่อนี้มานอยู่ครับได้สองตัวถือว่ามานพี่น้องบ้านผม ได้สองตัวตัวน้อยตัวใหญ่ก็มานคือเก่าครับ ได้สองแต้มมากเพราะอะไรอยู่ได้กิน เขาก็เหลืองงามพี่น้องเบิ่งครับ เขาเริ่มเหลื โอ้ที่ตะเวนกำลังขึ้น ไปพี่น้อง เบิ่งจะบรรยากาศอยู่ไรไปยามต่อครับพี่น้อง มันสิมานบ่ มันสิสวยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ไป ย่างพี่น้องปลาหญ้ากับหกเนี่ย คุณนะครับอยู่ทรงคุณ ตรงต้นไม้คุณ ตามป่าเข้าไปทางคุณ อีก ห้าหกหลังอยู่ครับ ทางคุณนะ จะได้พี่น้องพาพาพี่น้องไปเบิ่งกันไปที่นี่ ไป ลองเบิ่งพี่น้องซุ่งนี่ สิมีหนูวะ ที่ถือว่าหนู ไม่ใช่อะไรพี่น้อง ผมใส่ไปใส่เนาะ แถวๆนี้ตัวโอ้เงียบพี่น้องเลย หลังเงียบ เงียบพี่น้องเงียบ ห้องงามโพดครับพี่น้องมันมีหนู หนูบ่แลน มันหนาวบ่หนูก็ได้ หนูมันก็ที่หนาวกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ หลังนั้นก็มิดครับ หลังหันก็มิด หลังนี่ก็มิดพี่น้อง อ่ะพี่น้องหลังนี้ หลังนี้ก็มิดครับ ไม่ยังเกิดขึ้นพี่น้อง หลังนี้เป็นยังสี่พี่น้อง หลังนี้ก็ลมๆยังสี่ ถือคือบ่ อุ้ย ขาดพี่น้อง มันไปพันครับ งาใหม่พี่น้อง ขาดเลย โอ้ย หลอดเบอร์สิบสองพี่น้องเอ้ยบ่อยู่ หลอดเบอร์สิบสองบ่อยู่พี่น้อง พี่ที่ตัวใหญ่หนูตัวนี้ รักมันล่มพี่น้อง รักมันล่มมันไปพันกับ เงาหญ้า ขาด หลอดเบอร์สิบสองบ่อยู่พี่น้อง ได้จังไหนล่ะประเทศนี้ ที่ได้นะฮะ เอ้าพี่น้องบ่เป็นหยังหรอก หูว่าขาดใครก็หูว่า หาบ่พอพี่น้อง อันนี้มันขาด บ่ต้องคิดน้ำมันหลาย ให้เพิ่นเกี่ยวเขาออกก่อนพี่น้องจังมา การมันใหม่ โอ้ ก็สิโตใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เบอร์สิบสองยังเอาบ่อยู่อยู่สวดก็ได้ครับสวัสดีครับพี่น้อง ยามแล้วว่าล่ะครับ บ่วงยี่สิบหาหลัง ในหนูเท้าๆสองตัวพี่น้องในหนูพ่อเท้าๆนี่สองตัว ขาดหลังหนึ่งครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติ กับบ่วงลวดเนาะครับพี่น้องเนาะ อันตัวใหญ่หลายก็ขาด อันมอันมายามซาหลายก็ขาด เป็นปกติกับบ่วงลวดเนาะพี่น้อง เอาก็ บ่ เสียใจหยังหลายครับ ก็เสียดายอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ครับจังไหนผมก็ขอฝาก พี่น้องที่เขามารับชมนะเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมนำแน่ หรือก็กดติดตามนั่นนะครับ ให้ผมมีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไป ครับ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ผมมาบ่อยก็ขออนุญาตกราบลาพี่น้อง ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ